สบายดียามแลงทุกคน มื้อนี้ก็สิมาให้อาหารไก่เนาะทุกคนเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปปล่อยไก่ลงก่อน ผูกขาไว้เนาะว่ามันเก่ง ไล่เตะไก่จน ไล่เตะไก่ผู้น้อยเนาะ ไข่อยู่บ่เนี่ย ไข่บ่ แล่นมาคักแน่ว่าแต่สิบ่มีผู้ใด ยังอีกตัวหนึ่งทุกคน ตัวกลางใหญ่หน่อยเนาะ สิมาเอิ้นไก่พี่น้อง กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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  ปึ๊บ หากินง่ายกินหญ้า เพิ่นขึ้นไปเทิงเนาะ เพิ่นมาขึ้นไปเทิงเขาลงมากินอยู่รุมกับผู้สาว ฮ้อนไก่ตัวนี้จนเสียทรงเบิดเนาะ หมอนั่นมักผู้ผู้บ่าวตัวนั้นนะ อ๋อหมอนี่ฟักไข่โวยวายนะ หมอมาเนาะ หวงผู้สาวเพิ่น ผู้สาวมีเป็นสิบสิบยังมาหวง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบายทุกคน